สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมเนาะวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นนะครับ แบบบ้านโมเดิร์นหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านเพลินสุขนะครับ มี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1 ห้องครัว 1 ห้องโถงแล้วก็ 1 ระเบียงนะครับผมเนาะ แบบบ้านเพลินสุขเป็นแบบบ้านเสาสำเร็จรูปนะครับ หรือใครต้องการเป็นเสาหล่อกับที่ก็แจ้งผมได้นะครับผมเนาะแบบบ้านเพลินสุขนะครับ หน้าบ้านกว้างอยู่ที่8อยู่ที่ 9 เมตรนะครับเนาะจากเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้อยู่ที่ 9 เมตร แล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับ อยู่ที่ 9 เมตรเหมือนกัน9คูณ9เป็น 81 ตารางเมตรนะครับผมเนาะตรงนี้นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบบ้านเพลินสุขนะครับเนาะ81 ตารางเมตรนะครับ 098-480-4500 นะครับ 81 ตารางเมตรนะครับ ฐานบ้านสูงอยู่ที่ 50 เซนนะครับ บันได 3 ขั้นเนาะนี่ผมพามาดูแบบบ้านเนาะก็คือซ้ายขวาหน้าแล้วก็หลังนะครับ นี่คือเป็นรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับ ที่ผมหมุนซ้ายหมุนขวาให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นบานกระทุ้งนะครับ บานกระทุ้งคือบานกระทุ้งเปิดข้างนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ เหมือนกับตู้กับข้าวเรานะครับ เปิดได้นะ เป็นบานผลักนะครับผมเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นบานกระจกอลูมิเนียมบานแบ่งสีนะครับเลื่อนสลับตรงกลางซ้ายขวาน่าจะเป็นบานฟิกไว้นะครับผมเนาะตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับ ก็จะเป็นทางลงของห้องครัวก็จะเป็นบันได3ขั้นเนาะนี่คือประตูหลังบ้านจะอยู่ในห้องครัวนะครับผมเนาะตรงนี้นะ ห้องนอนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแปลนภายในนะครับผมเนาะว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง แปลนบ้านเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าห้องนอนแต่ละห้องเป็นยังไงนะครับผมเนาะ เป็นยังไงรูปร่างหน้าตาแปลนนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดหลังคาลงก่อนเนาะจะได้เห็นแบบแปลนนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับผมตรงนี้ นี่คือเป็นแปลนพื้นนะครับ แปลนภายในของแบบบ้านเพลินสุขนะครับผมเนาะก็จะมีระเบียงนะครับ ห้องโถง ห้องนอน 1 ห้องนอน 2 ห้องนอน 3 ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำนะครับผมเนาะ91 ให้81 ตารางเมตรนะครับผมเนาะพูดผิดนะ81 ตารางเมตรนะครับผมจะพาไปดูตั้งแต่ตอนที่ขึ้นบันไดเลยนะครับผมเนาะนี่เป็นบันได3ขั้นนะครับ อันนี้จะเป็น บันไดโชว์นะครับ ซ้ายกับขวานะครับผมเนาะบันได3ขั้นเดินขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับระเบียงที่มีขนาดอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 6 เมตรนะครับผม เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่ 6 เมตร แล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้อยู่ที่ 3 เมตรนะครับระเบียง3คูณ6เมตรนะครับเนาะเดินเข้ามาก็จะเจอกับ ประตูหน้าบ้านนะครับเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับบานเลื่อนสไลด์นะครับซ้ายขวา นะครับจะเป็นบานฟิกนะครับผมอันนี้เป็น บานเลื่อนสไลด์นะครับเป็นบานเลื่อนสไลด์สลับกันนะครับสลับซ้ายสลับขวานะครับผมเนาะ ขนาดของห้องโถงนะครับจะอยู่ที่3เมตรคูณ6เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่6เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3เมตรนะครับผมเนาะ อันนี้เป็นห้องนอนที่2ห้องนอนที่3แล้วก็ห้องนอนที่1อยู่ฝั่งนี้ผมพาไปดูห้องนอนที่1ก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะห้องนอนที่1จะมีขนาดอยู่ที่4เมตรคูณ3เมตรนะครับเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่4เมตรนะครับ หน้าต่างของห้องนอนที่1นะครับจะมีอยู่3บาน2ด้านนะครับบานที่1บานที่2บานที่3ด้านที่1ด้านที่2อันนี้จะเป็นบานเลื่อนสลับตรงกลางนะครับซ้ายขวาเป็นบานฟิกนี่เรียกว่าบานแบ่ง4นะครับอันนี้เป็นบานกระทุ้งนะครับทั้ง2ข้างทั้ง2บานนะครับผมเนาะ ไปดูห้องนอนที่2นะครับห้องนอนที่2จะมีหน้าต่าง 2 บาน 2 ด้านนะครับด้านที่1ด้านที่2บานที่1บานที่2นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3เมตรเช่นเดียวกันนะครับห้องนอนที่2 3เมตรคูณ3เมตรนะครับไปดูห้องนอนที่3นะครับดูทางเข้าอยู่ตรงนี้เนาะนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3เมตรเช่นเดียวกันนะครับแต่จะมีหน้าต่าง1บาน1ด้านนะครับก็คือด้านนี้นะครับผมเนาะ จากนั้นนะครับเราออกไปดูห้องครัวนะครับห้องครัวนี่คือประตูเข้าห้องครัวนะครับห้องครัวก็จะมีขนาดอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตรเช่นเดียวกันนะครับห้องครัวจะมีหน้าต่าง2บานนะครับบานที่1บานที่2ด้านที่1ด้านที่2อันนี้เป็นประตูทางลงหลังบ้านนะครับผมเนาะก็จะเจอบันได3ขั้นเช่นเดียวกันนะครับในห้องครัวจะมีซิงค์ครัวอยู่1ตัว นะครับผมเนาะ ใช้สำหรับ วางซิงค์แล้วก็บานซิงค์นะครับส่วนห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำขนาด1ห้องนะครับผมเนาะแบบบ้านเพลินสุขนะครับนี่เป็นประตูทางเข้าห้องน้ำนะครับขนาดของห้องน้ำจะอยู่ที่1.80 เมตรคูณ2เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่2เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่1.80 เมตร นะครับผม ก็จะมีอ่างล้างหน้าชักโครกนะครับฝักบัวราวตากผ้าแล้วก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งอยู่ที่1บาน นะครับผมตรงนี้นะ นี่คือแบบแปลนของแบบบ้านเพลินสุขนะครับเนาะ3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง1ระเบียงนะครับ9 คูณ 9 81 ตารางเมตรนะครับ เป็นเสาสำเร็จรูปนะครับหรือจะเป็นเสาหล่อกับที่ก็แจ้งผมได้นะครับผมฐานบ้านสูงอยู่ที่50 เซน นะครับตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเปิด โครงหลังคาของแบบบ้านเพลินสุขให้พี่ FC นั้นได้ดูกันนะครับผมเนาะผมจะเปิดปิดลงไปทีละตัวทีละตัวแล้วกันแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่แล้วก็เรารู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมเนาะ เหล็กตัวนี้เหล็กคือเหล็กอาเสนะครับอาเสวางอยู่บนแผ่นเพจแผ่นเพจวางอยู่บนหัวเสานะครับเนาะ จากนั้นก็มาติดตั้งดั้งนะครับนี่คือดั้งนะครับจากนั้นก็มาติดตั้งอกดั้งนะครับนี่คืออกดั้งจากนั้นก็มาติดตั้งจันทันนะครับจากนั้นก็มาติดตั้งแปจากนั้นก็ติดตั้งเชิงชายนะครับติดตั้ง แผ่นเมทัลชีตนะครับติดตั้งครอบข้างติดตั้งไม้ฝาเชื้อรานะครับนี่เป็นส่วนประกอบองค์ประกอบของโครงหลังคาของแบบบ้านเพลินสุขนะครับผมเนาะ ตรงนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมแบบบ้านผมในทุกคลิปนะครับถ้าชอบคลิปไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ได้นะครับก็จะขอบคุณมากเลยนะครับผมเนาะพี่ๆหลายๆคนนั้นจะคุ้นเสียงผมเป็นอย่างดีมักคุ้นหน้าตาเนาะก็จะเห็นผมอยู่ในทุกๆคลิปนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ